บิ๊กโจ๊กไม่ทน ต่อสายตรงถึงผบตร ความจริงกระจ่างทันที รู้ตัวคนสั่งแล้ว ล่าสุด บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผบตร ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชน รู้ตัวคนที่สั่งให้ออกหมายค้นบ้านแล้ว ย้ำโทรหาผบตร ถามความจริงจากปากด้วยตัวเอง ที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรม หลังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ บุกตรวจค้นบ้านพักของตนเอง อ้างว่าพบมีเอี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในวันนี้ก็จะขอให้ศาลตรวจสอบว่าบุคคลค้นดังกล่าวนั้นละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล หรือบิ๊กโจ๊กได้กล่าวว่า การขอหมายค้นดังกล่าว เป็นการปกปิดข้อเท็จจริงต่อศาล เพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านของตนเอง แต่ไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านของตน ยอมรับแม้บ้านจะเป็นชื่อญาติของตน แต่การขอหมายค้นจากศาลเพื่อไปจับกุมพันตำรวจตรีชานนท์นายตำรวจติดตามของรองผบตร หรือสารวัตรนนท์ลูกน้องของตน ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าสารวัตรนนท์นั้นอยู่บ้านของตน ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าบ้านหลังนั้นใครอาศัยอยู่ เมื่อบอกข้อเท็จจริงให้ศาลทราบ ศาลก็จะรู้ว่าเป็นบ้านของตน และให้ความเป็นธรรม อาจไม่ออกหมายค้น ซึ่งตอนนี้ตนยังไม่ได้มีคดี การยกขยงมาค้นบ้านของตน เป็นการปกปิดข้อเท็จจริง หลอกให้ศาลไม่รู้ข้อเท็จจริง เพราะการขอหมายค้นต้องมีคำไปเรียนศาล โดยวันที่มายื่นคำร้องขอความเป็นธรรมต่อศาล เพื่อให้ศาลพิจารณามีคำสั่งไต่สวน เรื่องการละเมิดอำนาจศาลในการออกหมายค้น โดยในวันพรุ่งนี้ลูกน้องของตนจะมีการไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ เพื่อให้ศาลมีคำสั่งไต่สวนในทางละเมิดคำสั่งศาล หลอกศาลให้มีการออกหมายจับและหมายค้นในบ้านของตน ส่วนเรื่องที่จะเดินทางไปศาลอาญาทุจริต จะเป็นเรื่องของการให้การเท็จและการแจ้งความเท็จ วันนี้ตนขอใช้สิทธิทางกฎหมายน้อมรับในการตรวจสอบ แต่การตรวจสอบนั้นต้องเป็นธรรมและถูกต้อง หากไม่เป็นธรรมและสอบพิรุธหรือมีวาระซ่อนเร้น ขออนุญาตใช้สิทธิ์เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อตนเอง เพราะหากตนเองเป็นรองผบตรยังไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วประชาชนจะไปหาความเป็นธรรมได้จากที่ไหน ในเรื่องเส้นทางการเงินของลูกน้องที่มีความพัวพันเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่นั้นก็เป็นเรื่องของลูกน้องไม่ใช่เรื่องของตน เมื่อลูกน้องได้ประกันตัวก็จะต้องมีการซักถามถึงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้การบุกค้นดังกล่าวต้องดูว่ามีเจตนาทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือไม่ การบุกไปค้นบ้านและแถลงข่าวใหญ่โตว่าตนเอี่ยวเว็บพนันลูกน้องทำผิดไม่ใช่ว่าตนต้องทำผิดด้วย ส่วนบ้านทั้งหมดห้าหลังเป็นชื่อเฮียแต้มซึ่งเป็นญาติของตนคนละนามสกุลทำธุรกิจอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีโดยตนนั้นมาเช่าอยู่มีสัญญาเช่าจ่ายค่าเช่าเดือนละห้าหมื่นแต่ตนพักอยู่แค่สองหลังโดยตนเสนอจ่ายมากกว่านี้เขาไม่เอาบ้านหลังอื่นใช้เก็บของไม่ได้อยู่ทั้งนี้นำตัวเฮียแต้มมาสอบปากคำได้เลยเพราะเฮียแต้มไม่ได้ทำผิดกฎหมายส่วนที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์จะแฉว่ามีนักข่าวและทนายชื่อดังเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลได้กล่าวว่าใครจะทำเว็บพนันไม่ใช่เรื่องของตนค่าเช่าบ้านทั้งหมดเป็นเงินที่ต้องจ่ายทุกเดือนผบตรให้งบรับมาใช้ตนก็ใช้งบรับทำงานหากมีส่วนเกินตนก็จ่ายเองส่วนหลังจากนี้จะมีการเอาคืนหรือไม่ตนไม่ได้เอาคืนแต่ใครผิดก็ดำเนินคดีอาญาและฟ้องไป วันนี้ยังไม่ได้เริ่มฟ้องมาขอความเป็นธรรมกับศาลอย่างเดียว ทั้งนี้ตนรู้หมดว่ามีคนสั่งการเรื่องนี้ส่วนจะดำเนินคดีหรือไม่ก็ต้องอยู่ที่พยานหลักฐานพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้พร้อมย้ำว่าเป็นการเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตนโทรหาผบตรแล้วถามว่าทำไมให้มาค้นบ้านของตนผบตรได้บอกว่าก่อนหน้านี้มีเพียงได้รับรายงานว่าจะมีการตรวจค้นซึ่งได้บอกกับผู้ที่รายงานว่าหากจะค้นให้มาบอกก่อนแต่ตำรวจนั้นกลับเข้าไปค้นและมารายงานทีหลังนั่นหมายความว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ได้มาจากผบตรและตนก็รู้คนสั่งแล้ว อย่างไรก็ตามตนต้องรักษาสิทธิ์และศักดิ์ศรีของตนอาจไม่มีข้อหาถึงตนแต่ทำให้เสียชื่อเสียงส่วนจะเกี่ยวข้องกับการเลือกผบตรคนใหม่หรือไม่นั้นตนขอไม่ออกความคิดเห็นให้สื่อมวลชนไปคิดกันเอาเอง ทางด้านสินแสเข่งได้ผ่าดวงบิ๊กโจ๊กสะดุดวิบากกรรมตกเก้าอี้ผบตรเจอศัตรูอิจฉาริษยาใส่ร้ายทำให้ไปไม่ถึงฝันเข้าเดือนตุลาคมชีวิตจะกลับมาสดใส ชินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาผ่าดวงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล หรือบิ๊กโจ๊ก รองผบตรว่า ดวงชะตาขนาดนี้ตกเกณฑ์อุปสรรค ศัตรูจากผู้ไม่หวังดี อิจฉาริษยา นินทาว่าร้าย ให้ร้ายป้ายสี ยุแย่ สร้างความแตกแยก ทั้งที่ดวงชะตาราศี ผู้นำเข้าเกมชีวิตต้องเป็นผบตร ทำให้มีอุปสรรคในช่วงขาขึ้น ต้องได้ดังใจที่คาดหวัง หากไม่ตกดวงชะตาศัตรู ตำแหน่งอยู่แค่เอื้อม ดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กยังมีเส้นทางชีวิตอันยาวไกล แต่ให้มีอุปสรรค เพราะอนาคต ตำแหน่งผบตร สวรรค์อยู่แค่เอื้อม แต่เจอวิบากกรรม กับความไม่ถึงแต่ดวงชะตานั้น มีความเป็นสีกากีชัดเจน และอนาคตต้องเป็นผบตร เพราะดวงชะตานั้นเป็นตำรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีอนาคตที่ดีด้วย ตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะด้วยกำลังธาตุที่มีความมั่นคง คงยากจะเป็นอื่น สำหรับพลเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนั้น ขณะนี้อายุ ห้าสิบสาม ย่าง ห้าสิบสี่ ปี เป็นบุคคลที่ชอบเครียด ชอบคิดอะไรล่วงหน้า บางครั้งเรื่องยังไม่เกิด ก็มักจะคิดล่วงหน้า เป็นบุคคลที่อ่านผู้อื่นได้ออก เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ทะเยอทะยาน ไม่นิ่งอยู่กับที่ และมีดวงของวันเวลาสมพงษ์กับดวงชะตา หากเดินทางไปเส้นทางวงการสีกากี ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะบิ๊กโจ๊กเป็นคนมีสีธาตุในดวงชะตาของยามเกิด มีดวงราชาโชค นั่งเก้าอี้สามขามาเกิด ทำให้มีความมั่งคั่งในตำแหน่งหน้าที่และการงาน แต่พอเข้าช่วงปีแห่งทุกขลาภ ทุกข์ก็คือมีเรื่องให้ความขัดแย้ง เป็นศัตรูเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องอุปสรรคเข้ามาทำลาย ปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ทำให้เป็นอุปสรรคไม่ได้ดังใจที่คาดหวัง ชินแสเข่งยังได้กล่าวเพิ่มเติมบอกว่า หลังจากนี้ชีวิตของบิ๊กโจ๊กจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะเดือนแห่งศัตรูเมื่อย่างเข้าสู่เดือนตุลาคม เป็นเดือนที่ดี หากไม่ท้อแท้หรือท้อถอย ไม่ต้องห่วง เพราะดวงชะตาไม่หนีสีกากี และมีโอกาสเป็นผู้นำสูงสุดของวงการสีกากีอย่างแน่นอน